ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมาแกะตัวอย่างเรื่อง Superman ฉบับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็อันนี้เป็นแค่ภาพแรกที่เพิ่งปล่อยมาของ david corenswet ที่จะมาเป็นซูเปอร์แมนคนใหม่ต่อจาก เฮนรี่คาวิลนะครับ ก็ขอเกริ่นกันก่อนว่า อาจจะมี spoil ถ้าเดาถูกนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราว ฉบับใหม่ของเจมส์กัน ที่อยู่ในจักรวาล dcu นะครับ ที่อยู่ใน chapter หนึ่ง ที่ชื่อว่า Gods and Monsters นะครับขออนุญาตมาพูดถึงชุดกันก่อนนะ ชุดของซูเปอร์แมนนี้ก็ดูเหมือนจะอิงมาจาก comics New ห้าสิบสอง นะครับ ที่เป็นยุคใหม่ของทาง dc อะนะ แล้วในชุดนี้เราจะได้เห็นกางเกงในสีแดงที่ ใส่ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ แล้ว james gunn ก็เผยว่าเรื่องนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก comics ชุด All Star Superman นะครับ นี่เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่มาสร้าง superman ในฉบับนี้นะครับ ก็พูดถึงชุดกันไปแล้วก็ขออนุญาตมาพูดถึง ด้านนอกแล้วกัน ด้านนอกเนี่ยก็เราจะได้เห็นเมือง Metropolis นะครับ แต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือไอ้ก้อนกลมๆอ่ะที่เราเห็นที่เป็นสีม่วงอ่ะ คำถามคือมันคืออะไรอ่ะ เออ อันนี้น่าจะเป็นข้อสงสัยที่หลายคนสงสัยกันอยู่นะครับ เริ่มที่ตรงสีเขียวๆกันก่อน สีเขียวๆเหมือนจะเป็นพลังของ Green Lantern หรือเปล่า ที่อาจจะเป็นกายการ์ดเนอร์ที่ จะปรากฏตัวในจักรวาล dcu ซึ่ง ในจักรวาลนี้ก็ยืนยันแล้วว่าจะมี ซีรีส์ของ Lanterns เองนะครับ แล้วก็ตัวร้ายในภาคนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะ แต่ว่าจากพลังสีม่วงเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวร้ายอย่าง Brainiac นะครับ ซึ่ง Brainiac ก็เพิ่งเป็นตัวร้ายในเกม Suicide Squad Kill the Justice League นะครับ ก็ Brainiac ก็มียานกะโหลก ที่เหมือนเราจะได้เห็นในฉากนี้ด้วยมั้ง อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ มันยังเห็นไม่ค่อยชัด เพราะว่าอันนี้ยังเป็นแค่ภาพแรกเฉยๆนะครับ ตัวละครของ Brainiac ก็เป็นตัวร้ายของซูเปอร์แมนที่เป็นไซบอร์กจากดาวโคลูนะครับ ที่อยากมาเก็บข้อมูลทุกอย่างรอบจักรวาล แล้วก็เป็นตัวร้ายที่ทั้งฉลาด แล้วก็สามารถสะกดจิตได้ครับ รวมไปถึงการที่ บางจักรวาลเขาก็เป็นคนที่ทำลายดาวคริปตัน ดาวบ้านเกิดของซูเปอร์แมนครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน comics Action Comics ฉบับที่ สองร้อยสี่สิบสอง ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็นี่ก็เป็นทุกอย่างที่เราเห็นในโฉมแรกของซูเปอร์แมนฉบับใหม่ของเจมส์กันนะครับ เราก็ยังไม่สามารถเดาอะไรได้เลยนะ เพราะว่ามันมีแค่ภาพเดียว ก็ซูเปอร์แมนฉบับเจมส์กัน กรกฎาคมปีหน้าในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ